โอ้นะเพิ่นแถมให้อีกอุ้ยจำได้ใช่ บ่หน่อไม้ไล่นะมันต้มบ่โดน เขาเดียว อันนี้มันนี่ภูละโตลองแทงอยู่พอ เออ
นี่แหละนี่คือ นี่แหละ
อ่า
สุดน้องของเรา
เออ โอ้ยครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะคือว่าเปิดภาพขึ้นมา ในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็อยู่บ้านนาแพกเด้อเนาะพี่น้อง ป้าโถเนาะพี่น้องเนาะขึ้นมากะ ฝนตกห้ำทางพี่น้องเอ้ยปุ้ยเนาะ ตอนเช้านะคือว่า แจ้งๆไปแล้ว คือว่าสิบ่มีผลละ บัดพอขึ้นมาฮอด เพิ่งทางเลยเด้อบาดนี่ป้าโถเนาะตกบ่เห็นที่บ่เห็นแดนพี่น้องเอ้ย ทั้งเขาตาพ่อเพิ่นก็เฮ็ดหยังบ่ได้มื้อนี้เนาะ
บ่ได้
โดยสบายดีเด้อ
ได้แต่ตอนเช้า
<laughs> มื้อนี้คิดว่าสิมาเฮ็ดหยังมันมื้อนี้
เอ๊ะเด้ไปตัดลมแต่เด้ตัด
โอ้ใส่ นั่น
ต้นตัดหยังมันเด้
เอาเนาะสบายดีน้องโม โดยเนาะเป็นจังได เป็นตาได้อันนี่อยู่บ่ดังไฟไว้รถ เอาหน่อไม้มาปอกสู่แกง <laughs> เพราะว่าพากันขึ้นมานั่นตั้งเป้าไว้ว่า สีแวะเข้าไปซื้อกระดูกหมอกกระดูกหมูในตะลุมตลาดแต่มาโอ้มันบ่เป็นท่าว่าฝนตกได้แบบใดกินแบบนั้นโลดว่า ขึ้นมาแต่11 โมงพี่น้องเนาะตอนนี้จน2 โมงแล้ว เนาะจังใดกะ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อจังใดเนาะก็เข้ามาเบิ่งมาชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแห่งใจทางบ่าวต้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ พอมีกำลังใจคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย เอ้าเอ้าไม่ยังโอ้ โอ้โอ้โอ้ ตกใจเบิด เพิ่นก็หนาวเนาะ ยามันแล้วเห็ดได้มันหนาว เป็นจังได๋ลองใช้งานแล้วบ่นี่
ลองแล้ว
อันทานมันโอเคอยู่บ่
แม่นได้อยู่
โอ้เยืองไผอีกบ่นี่
ยังไง
เอ้า อันนี้ลองบุญได้บ่นี่
ได้ คมน้ำเลยเออ
โอ้ลงดีอยู่เนาะ พอดีแล้ว อันโตหันน็อตมันนั่นซื้อมาให้แล้ว ซื้ออันน็อต8ถืออยู่ที่กระแจ8เนาะ
เออก็คือทำนั่น
เอาเพราะว่าอัน
น็อตตัวนั้นก็คือกันนี่ว่า
8เคยอันมงอันเฮือนสาวต้านะน็อต8นี่ก็ถืออยู่ ใช้ของแต่พ่อเอาไว้เลย
ช่าง ใช้งานเดียวมัน
กาเห็นเขาเจ้าใส่กันหลายปีเลยทนอยู่เลย
ทนอยู่แล้ว
ทนอยู่ ก็คักอยู่พี่น้องเนาะ 1,800แต่ว่า แม่นราคา อันเต็มแต่ว่าเพิ่นลดให้เอาสองเครื่อง 1,500เครื่องหนึ่ง ซาว อันนี้มันยังมันเนาะอันนี้เลขมันบอกด้วยว่าใด
ตัวเลขนี้
เขาอยากให้มันไปไวกับปั๊บนั่นนี่บอกหรือว่าตัวเลขหนึ่งเลขสองนี่บอก
เพราะยันว่าหันมันที่เข้าไปมันแน่นเนาะ แน่น มันแน่น
ว่า ใช่บ่เป็นนะพี่น้องเนาะคอยได้ใช่ไหม มาทางนี้ก่อนพี่น้องเว้ย โอ้ยฝนกัน ปึ๊บ บวชโท แต่ว่าอย่านั่งก็จักเพิ่นแถมบ่แถมนะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เห็นว่าเพิ่นบ่ได้แถม ไปขั้นเจ้ากั้งขั้นจ้องไปเอาอัน ดอกไม้ไปแล้วก็ไข่เอาอันน็อตมาเด้อ อันน้ำรถอันว่าอันซื้อมาให้อันเขาลุงช้างเพิ่นน่ะเด้ เอาอยู่น้ำกะโหลกอันบอลเคยตั้งหน้าไว้น้ำกลางมันน่ะ ฟังหน้าบ่ได้ยินหลังนะนี่ ยังไม่ได้ใช้ทานไหมล่ะ นะอ้อยก่อน ถือว่าเบิดมือนะมื้อนี้พี่น้องเนาะ
คืนนี้ก็แห้ง
อีง้ออยู่แม่ไปบัตรที่ออกไปนี่ เพราะว่ารถมันได้อยู่โตแล้วนี่บัตรที่ออกไปบนมันสิคา
ตาแหละ คืนนี้ก็แห้งฝนมันเอาอีกแหละ
เมื่อคืนนี่ตกบ่
ตก
อยู่ทางบ้านแบบบ่ปานใดได้พี่น้องเนาะ
ตกทางบ่เฮิงแห้งอะไรได้
แห้งบ่
แห้ง
ทางบ้านธรรมดาอยู่ บ่ ไผพระเพิ่นเขาเจ้าก็ว่าอยู่วันที่22นี่พายุเด้ พายุแฮง ใครอยู่เฮือนเจ้าบ่ฮัว
บ่ฮู้ดอกเวียกจะพามาจังซี่ พามากับเปียก
เฮือนสาวต้าฮัวได้แล้ว
หัว
ฮัวก็ขึ้นส้นอยู่เฮือนใหม่ก้อนว่าคะแนนจะนอนว่ะ สิเป็นหยังเฮาไปนอนเนาะ หรือว่าคลำบ่แม่
สิเป็นอยู่ เฮานั่งอยู่
อ้าว บ่แม่นเฮาสิได้ไปรับไปนอนอยู่หั่นเนาะ แค่ยางกับพกเครื่องแล้วว่ะ พกเครื่องพกเข้าแล้วว่ะ
ใช
แค่ยาง่สามพื้นบ่ไปพกหยังเบิด
บ่มีบ่อนอยู่
ผู้ ไอ้เตียงกับบุกมาคือกันได้แล้วกับผู้
มีบ่อนอยู่บนเจ้าโอ้ย
เนาะ คือ4x4 กิโลไอ้เตียงหัวย่านนอกนี่ ขับเคลื่อนสี่ล้อพี่น้องเลย บุกอากไป อ้ายฮู้แล้วน้องโมไอ้สีแดงซ้ำนะ ข้าเจ้าส่งให้เบิ่งแล้ว บอกข้าเจ้าแล้ว มื้อนี้พลาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสีสั่งสังกะสีเข้ามา แต่ว่าที่แหละเนื่องจากว่ามันผ้าผล
โอ้ย
ก็เลยว่าบ่เผาเอาเข้ามากะยาว่าซั่นเฮ็ดเอาเข้ามาก็บ่ได้เฮ็ดดอกว่าซั่น
มันก็บ่ได้เฮ็ดนะ
เอามันขึ้นหลังคาบ่ได้
มันบ่ได้ฝนตก
ฝนตกนะนี่ มันโอ้ยเนาะพี่น้องเนาะมันลำบาก คือจะได้ถ่ายคลิปก็ ดังน้องโก้โก้อยู่ บัตรสีเฮือนได้เจ้ามักสีหยัง น้องมูเจ้ามักสีหยังสีเฮือน
ออกเท้า
ออกสีเทาๆนี่คือกันบ่
อ่อนกว่าของตาต้า
อ่อนก็หันจักหน่อยอ๋อแล้วก็สีควันบุหรี่เนาะ ยังออกหมอกๆแน่นะ จำเท่าแม่ต้องเอาสีแดงมันจังแดงคือซบเที่ยวเขามาก
แม่ก็บ่มักแล้ว
บ่มักว่า มักแต่ข้าวหมากแต่บ่มักสีแดงคือข้าวหมากเนาะ <laughs> ใส่ละมือกล้องเขาไปมันใส่ละ ใส่เพิ่นเอาหน่อไม้พี่น้อง
เอาไม้
ครับแค่นี้แล้วเว้าหน้าบ่ได้กินหลัง
นี่นะกลองฟังเพลงนอนกับหูเมือโลด คืนนี่ก็รับฝนตก
บ่ได้หยังนะมื้อนี้นะที่มากินแกงหน่อไม้แล้วก็มื้อนะมื้อนี้นะ บ่เพราะว่าจะมาไว้แฮมคืนกับมันบ่แซ่บ
ก็บ่แซ่บ
หน่อไม้มีขายอยู่เยอะแยะ
บ่อึดแล้วทำไมยาม
มาเก็บ หลายอยู่ มากอยู่ว่าจักอะ
มักก็หึงๆพุ่นแหละจะกินเถื่อนึง
ยังกินดุๆก็บ่ปานใดเนาะ
มันบ่คือแต่ยังหนุ่มอยู่ยังหนุ่มนี่แซ่บบ่แซ่บหมดได้หม้อจำนี่แม่กินหมดได้
แต่ว่าต้องหลายคนนี่นู่ กินคนเดียวก็บ่แซ่บอีกพี่น้อง แกงหน่อไม้ตำบักหุ่งโอ้ยสุดยอด โอ้ บ่ได้ขยะเลย
โอ้คนนี้บ่นั่งอยู่เจ้าโอ้
แม่แน่ อีหม้อเด้บัดออกไปนี่ใครแน่แต่เห็นรถไอ้เตียงแล้วผ่านเข้ามาแล้ว แต่มาออกไปบ่ได้ก็ฮัลโหลไอ้เอ้ยดึงออกแน่ไปท่าน
ลงบ้านกันบ่
แย่ลงไปหาน้องปลาแต่โมน้องปลากับน้องนาเนาะ
ทะลุบ่รอด
สอง ฮะ
บ่รอดลง
บ่รอดบ่
บ่รอดลงแล้วก็บ่รอด
มันยากบ่
เนี่ย
พอไหมไผบ้านบ่
บ่แม่นแต่น่ะตั้งแต่ค่อยลงฮอด
โอ
บ้าน้
เละเทะเลย
ตั้งแต่สามแยกฮอดเลยเขานา
ปอ
ไปบ่ได้ในทางเส้นนะเขาบ่ได้เที่ยวเลย
ปอ สีขับเคลื่อนสีลอกกับแม่นบ่ไหวนะเนาะ
จะทางใจแม่
มาเลยเนาะ โอ้พอมันติดแล้วท่านใช่บัด เถอะ
แต่กดลงแล้วเหรอ
เนาะ จะได้เพิ่นแถมอยู่บ่อย่านางน่ะ
แต่ผักกะแยง
โอ้ยเนาะจะได้ใช้ใบมันเฮาหลี
มีแล้ว
นางกับนี้
โอ้มีแล้วนี่นะโอ้ยคะแนนทำเพิ่น
แม่นบ่แม่นบ่
แม่น
แทงใจเลย
นี่ป้านี่แหละ
แม่นแม่นบ่
หรือว่าห่อผักกระแยงบ่จัก
บ่
ผักกะแยง
เบิ่งดูแม่
นี่ก็เตียง
แล้วจะเอามาอยู่บ่
ยานางพร้อมยานางกับมี
บ่ พากันปอกเด้อถึงเจ้า กับน้องหมูเนาะ โอ้คนลุกขั้ว
เปียกแม่มัน แล้วคือมัน
นี่แหละฝนตกพี่น้องเอ้ยมัน ยาก
เขามัดใส่กันบ่ต่อ
ฮะ
เขามัด
นี่มีอยู่โอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
เขากินนี่มาบนอยู่ นี่มาบนนางเลย
โอ้ยได้แล้วนั่งไปนั่นนี่แหละ สนใจมัน
เงินกับเปียก กัน
นะเพิ่นแถมให้อีกอุ้ยจำได้ใช่
ใจ คือมันอยู่ตรงหรอก
บ่หน่อไม้ไล่นะมันต้มบ่โดน เขาเดียว เอ้ยจอกเอ้ยจ้าน่ะเนาะสตอกสตาเอิ้นมา สดแหละ หนาว นุ่งเสื้อแขนยาวตี
มันดังมันดัง
ฮะมันดัง ย่านบ่เจ้า
บ่ย่านนะจักเป็นแนวใด
เออไอเยืองไอเยืองสังกะสีดัง โอ้ยคักหวาน
ว่า
นี่คือทางอ้ายเพิ่น ให้ซื้อมาให้เขาลุงช้างเนาะ นี่ โตละ เช้า บ่แล้วโตละ30 บาทเนาะพอดี60 บาทเด้ โตละ30 บาทพี่น้องเนาะ สองอัน60 บาท แค่แปด ว่า มักฉัดมักยาวต่อได้นะพี่น้องเนาะ สามารถต่อได้ ดูดกับหัวน็อตได้ดีเนาะเป็นมีแม่เล็กใส่ให้พี่น้องเนาะ ถือว่ามันเริ่มจากเหี่ยวแล้วเนาะ เริ่มจากเหี่ยวน้ำในแล้ว
เลี้ยวแล้วมันเจ็บ
ฮะ
เลี้ยวมันเจ็บ
มันหอมเนาะ หน่อไม้กระเซนนะบ่ค่อยเห็นผู้ใดมาขาย แซ่บได้หน่อไม้นะ จืดไว้อีก
ชม
หน่อไม้กระเซนได้ แม่นบ่
แน่นั่นแหละนี่ชม
หน่อไม้กระเซนอะไร น้อยๆได้ไหม คนกับเจ้าหนึ่ง น้องโมแบบบ่ต้องพามันน้อยๆเด้อแบบเฮ็ดใหญ่ๆเด้อ น้อยมันก็ติดอ่ะ หรือว่าข้างหม้อไว้บ่ พากันปอกรถเนาะ เอานี่ไปให้ลุงช้างเพิ่นก่อน อุ้ย อันนี้มันนี่ผู้ละโตลองแทงอยู่พอ
แล้วแบบมันได้
ชอบกรอบเทนอตมันก็โอ้ยจ้าหมดเลย
นี่เรานั่งดูได้ แบบนี้นะ เจ็บกันน้องเขาว่าเนาะ
เออ โอ้ยคักว่ายังเนาะ จะเอาไปเจหันน้ำจากข้าแน่พี่น้องเนาะ
นี่มันแบบหน้าเนาะ
นี่แหละหัน
ไว้บริษัท
หมูนี่
ไว้เร็ว
เริ่มมาเลยได้ใจได้ใจ
ได้ เรียนตึกถึงแล้วหยุดโทษ มาเลย
ถ้าว่าเฮาบี้ลงแห้งเลย สังกะสีเฮานี่สิเฮ็ดให้น้ำย่อยเนาะ มันจะหัว
มันต้องจับมันจับเรื่องว่า
ชัวมื้อนี้สิแม่นยุตินะมื้อนี้
อยู่เลยว่า
ยุติบ่ได้เฮ็ดโอ้ ยุติก่อนเนาะในการเฮ็ดเฮือนน้องโมมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าฝนตก ปึ๊บโอ้ มาเนาะ โอเค มาเข้าเบื่อ30 นาที ใน ตะกี้นี่อยากปอกหน่อไม้นี่ถ้าแม่บ่ให้ปอกได้ปอกแล้วมันแหลมน้อยๆเลย เพิ่นว่าเสียดายเนาะเสียดายหน่อไม้ว่าซั่น ปอกบ่เป็นปานใด จังใดก็ กดเบิ่งคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าอยู่เฝ้าอะฮะรำคาญเนาะเพราะว่าเสียงฝนมันดังแฮงอีหลีพี่น้อง ถ่ายภาพบรรยากาศอันนี้แหละให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าขึ้นมา100 กว่ากิโลขึ้นมาฮอดบ่ถ่ายคลิปจะคลิปมันก็ <laughs> ก็โหดได้ก่อนไปเลย ได้บอกว่าจิต
ลมมันเพิ่ม
ฮะ โง่ญาติแหละ <laughs> ฝนใครอยู่มันตกโดนทำฝนตกอันใหม่ๆแต่หัวปีนั่น ใช้สมอเฮาน่ะน้องโม
ก็ยังค้าง ไอ้น้ำไม่เยอะ
ยันว่าข้างให้หม้อฮ้อนไว้ ให้เจ้าเต็มสิเบิด เติมไม้บ่ เบิดก็เติมไม้เนาะ มื้อหน้าสิซื้อผักขะแยะนำ ผักขะแยะ แล้วก็กระดูกหมู สุดยอดเลย
มีเครื่องแกงได้
ฮะ
นี่บ่มีเครื่องแกงได้
เออ
ไอ้ซีนหนาว ซีนหมูแหละ
ทำนี่ก็แซ่บแล้วนะทำนี่ก็แซ่บกว่า
มันต้องมีเครื่องแกงมันต่างหากเลย
ยอดขาวๆพี่น้อง บ่ติเพิ่นผู้เพิ่นไปหาก็เพื่อสิได้ พ่อทงก็บ่แม่นง่าย แต่ว่าคือทั้งนี้อยากกินหน่อไม้ไล่ไปหาอยู่ใช่ไหม
โอ้ยไกลเลย
โอ้เข้า มันกับพี่โดงคือกันแม่นบ่
โอ้ย
ไปห้วย
ไกล
เอามาขึ้นรถแล้วนั่นก็ฮอด
โอ้ต้องขี่รถไป
ไปย่างก็มืดก็ได้ เนาะ
น้องมูเพิ่นว่าย่างไปก็เบิดมื้อ
คือบ้านเฮานี่จักเฮาละ
แม่นคล้ายๆกันนั่นแหละ น้ำบ้านคือกันต้องย่างลงไปพูนไปบ้านพ้นซิมพูน แบบนี้ก็ต้องขี่รถลงไป เพราะว่าดงมันอยู่พุ่นพี่น้องเนาะ เข้าแล้วก็ปอกไว้แท้
ไปทำไม
โอ้ ระวังเลย ช่วยใช้มือพอแห้งแหละ เจ้า ยังคือเห็นตอนเพิ่นล่างเห็ดเพาะอยู่พี่น้องเนาะมือเพิ่นสั่นบบบบบบ ปอด คือสิชอดคำเลยนะมื้อนี้นะ ชอด
หมดคืนไปยัก
เบิดคืนเลย คำทับเลยเริ่มมื้อนี้นะ กินแกงหน่อไม้แล้วก็แม่นเมื่อนะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี่นะกินข้าวพี่แล้วเลยได้น้องเลยนะ ก็ว่าเมื่อกินนะน้ำเพื่อนน้องแววตาเพื่อนเพื่อจะได้กินก็เชไป มื้อนี้เพิ่นบ่มามื้อนี้เนาะไป วัดพระธาตุโพนไปทำบุญก่อนเพิ่นว่า ป้อไฟลุกแห้งขนาดน้องมวย
จักเลยก็ได้เลย
ใช้หม้อนะเดี๋ยวอ้ายสิอันตักน้ำให้ก็ได้ มาลด นะเอาโอเคพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเพราะว่าฝนตกเนาะอุ้ยฟังหน้าบ่ได้ยินหลังพี่น้อง แนมไปทางเฮือนสาวต้าพุ่นกับพุ่น โก้งโก้ยอยู่ประมาณเนาะ จังใดก็ขอขอบมุกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่กาบกดข้ามโฆษณาพี่น้องเลยหากว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เนาะก็ว่าสิสั่งสังกะสีเข้ามาแหละพี่น้องเนาะแต่ว่า โจะไว้ก่อนฝนตกพี่น้องเอาเป็นมือใหม่เนาะ ฝนเช้าตกก่อนว่าซั่นเอ้าพี่น้องเนาะ สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย